สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับวันนี้เราจะมาขอความเห็นนะครับจากพี่น้องประชาชนกรณีรัฐบาลนะครับ นะประกาศให้มีการบริจาคเงิน นะครับช่วยเหลือเหยื่อที่ถูกยิงกราดยิงที่จังหวัดหนองบัวลำภูพี่น้องประชาชนคิดอย่างไรครับ หลายคนตั้งคำถามว่ารัฐบาลไม่มีภาษี นะครับ ที่จะมาตั้งกองทุนเยียวยา ผู้เจ็บป่วยล้มตายที่ จังหวัดหนองบัวลำภูหรืออย่างไรหรือเอาเงินไปใช้ในการ ซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์หมดแล้ว นะครับ นะบางคนบอกรัฐบาลเป็นขอทานหรือเปล่า นะครับนะทำไมไม่มีเงินมีทองทำตัวเป็นขอทานบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือ ญาติคนเจ็บคนตายที่หนองบัวลำภู แต่ในแง่รัฐบาลก็บอกว่าเป็นทางเลือกหนึ่งในการที่จะช่วยเหลือบรรเทาเยียวยาคนเจ็บคนตายและญาติของเขา นะครับ ก็มีสองมุมมองนะครับพี่น้องประชาชนคิดอย่างไรครับกับการขอรับบริจาคของ ทางรัฐบาลไทยนะครับก็ช่วยกันแสดงความคิดเห็นครับ นะควรจะเป็นภาระของรัฐบาลในการ นะจัดกองทุนช่วยเหลือคนเจ็บคนตายหรือไม่ นะหรือว่า ควรจะให้พี่น้องประชาชนสมัครใจบริจาคช่วยเหลือเพิ่มเติมเป็นทางเลือกใหม่ ตามที่ท่านรองโฆษกรัฐบาลแถลงข่าวคิดอย่างไรครับ นะช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะครับเห็นว่าคลิปดีมีประโยชน์ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยสวัสดีครับ